สวัสดีค่ะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูดูได้ทั้งราศีและก็ลัคนานะคะ ดูตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวฉะนั้นแล้วอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตความรักความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูดวงอย่าให้ดวงดูเรา แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่กดสนับสนุนช่องสมัครสมาชิกช่อง โดยไร้เงื่อนโดยไร้เงื่อนไขใดๆนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้ความสุขสมหวังในความรักจงเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าที่ผ่านมา ชาวธาตุไฟเป็นยังไงบ้าง สี่ไม้เท้า แปดถ้วย ห้าเหรียญ ราชาถือดาบ หลายครั้งอ่ะหมด passion ในเรื่องของความรักไหม เหมือนแบบ รู้สึก เบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งความรัก ทำงานดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่ามีรักก็มีทุกข์ อีกอย่างหนึ่งปันจะบอกว่าในบางครั้งไพ่ห้าเหรียญ เพราะว่าเราไปโฟกัส อะไรรู้ไหม เราไปโฟกัสโซเชียล เช่น เราไปมอง เอ่อ คนรัก หรือแบบ เอ่อ คนคู่อื่นๆ แล้วแบบทำไมเฮ้ยเราไม่เป็นแบบนั้นบ้าง ทำไมเราไม่มีความสุขแบบนั้นบ้าง บางครั้งปาจะบอกว่าอาจจะไม่ใช่ธาตุไฟทุกคนน่ะนะคะ คือตัวคุณเองเหมือนไปโฟกัสในสิ่งที่เป็นทุกข์ในความสัมพันธ์มากเกินไปอะในที่ผ่านมานะ แล้วมันทำให้แบบเฮ้ยทำไมเราไม่มีความรักแบบสุขสมหวังนอนกอดกันสักทีหนึ่งนะคะ แต่คุณได้เจอคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ คนที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยเข้ากันได้ แต่หลายครั้งก็มีปัญหาจุกจิกกวนใจจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวในความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าใจยังมั่นคงอยู่ไหม ใจก็ยังมั่นคงอยู่ แต่บางครั้งชาวธาตุไฟอารมณ์เวลาอารมณ์ร้อนเนี่ยคือจะร้อนมาก เอ่อ เหมือนคุณเองคุณก็เคยที่จะ เดินหันหลังจากเขามาแล้วหลายครั้งแล้วก็กลับไปใหม่ นึกนึกออกใช่ไหม เหมือนเหมือนเป็นการวาง อ่า รำวงหน้านาค แต่ทีเนี้ยปันจะบอกว่า เหมือนคุณไม่ไม่โฟกัสในความสุขในความสัมพันธ์ปัจจุบันของคุณน่ะ เขาเองเขาก็ยังอยู่เคียงข้างคุณไม่ได้ไปไหนนะคะ เพียงแต่คุณรู้สึกว่าเขาไม่สนใจคุณเลย หรือไม่ใส่ใจคุณเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆอย่างมันก็เริ่มดูแย่ลงเนาะในความสัมพันธ์ อ่ะทีนี้มาดูกันว่าแล้ววันที่หนึ่งถึงสิบห้ามกราคมสองห้าหกห้านี้จะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของคนธาตุไฟของชาวธาตุไฟบ้างนะคะ เจเจ อัศวินถือไม้เท้า Justice ปันจะบอกว่ามีเกณฑ์สิ้นสุดแล้วเริ่มต้นใหม่กัน The Death มันจะเป็นความสัมพันธ์ครั้งที่คุณเคยแบบเนี่ยที่คุณเคยจะตัดจะตัดเขาเนี่ยแหละ แล้วมีเกณฑ์เริ่มความสัมพันธ์ใหม่กัน คือเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับคนเดิมอ่ะอีกครั้งหนึ่ง คนเดิมคือคนที่เอ่อคุณอยู่ด้วยแล้วคุณมีแต่ความว่าความสุขเสียงหัวเราะแล้วเขาเองเนี่ย เหมือนคุณกับเขาอ่ะมีข้อตกลงอะไรกันในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ เหมือนคุณเองก็มีข้อตกลงกับเขา เขาเองก็มีข้อตกลงกับคุณ จะมีการเจรจาหาทางออกในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ปันจะบอกว่า The Death มันคือการสิ้นสุดแล้วเรื่องราวที่มัน toxic มืดมนในความสัมพันธ์กับคนที่คุณนึกถึงนะ แต่ให้ระวังในเรื่องของความอารมณ์ร้อน ความใจร้อนจะนำพาทุกอย่างเปลี่ยนได้นะคะ ปันจะบอกว่าการกระทำเนี่ยเป็น เป็นตัวกำหนด ชีวิตนะ ขออีกสักใบหนึ่งขยายสองไม้เท้าหน่อย แปดดาบเนี่ย ปันจะบอกว่าไอ้ความกังวลหรืออะไรในจิตใจอะค่ะ ที่มันทำให้คุณสับสน ที่มันทำให้คุณลังเลไม่แน่ใจอะมันทำให้คุณไม่สามารถที่จะก้าวไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะ อีกอย่างหนึ่งปันจะบอกว่าหนึ่งไม้เท้าคุณทั้งสองคนน่ะ มีความผูกพันกันมากๆ หนึ่งไม้เท้าคุณกับเขาอะยังมี passion ยังมีความรักซึ่งกันและกันอยู่ แต่หลายครั้งปันจะบอกว่าอันนี้มันจะเป็นไพ่ที่ปันจะต้องเปิดมาเตือนในชาวธาตุไฟอะนะคะ ความหุนหันพลันแล่น ความใจร้อน ความอารมณ์ร้อน ความคิดแต่เรื่องแง่ลบในเรื่องของความรัก การที่เป็นคนโลเลลังเลไม่แน่ใจ เหมือนเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจอะไร มันจะทำให้คุณอยู่ใน comfort zone นะ passion passion ทั้งคุณและเขาอะยังมีกันอยู่ มันเป็นการสิ้นสุดแห่งการแบบเรื่องราวร้ายๆอะค่ะ The Magician ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณกับเขาอะจะผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล คุณอาจที่จะเคยทำทั้งดี ทั้งบุญและกรรม ร่วมกันมา ฉะนั้นแล้วอะไอ้ที่เป็นกรรมอะที่มันเคยมาบททดสอบในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาของคุณอะมันกำลังจะจบลงไปแล้วนะคะ ทีเนี้ยถ้าคุณทั้งสองคนทำบุญร่วมกันมายังไงยังไง บุญบุญพาวาสนาส่งคุณทั้งคู่ คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน นะคะไพ่ The High Priestess บางครั้งอะค่ะปันจะบอกว่าคุณทั้งสองคนอะรักกันนะแต่ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆไม่กล้าพูดออกมาคุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะพูดออกมาตรงๆได้ แต่ใจจิตวิญญาณสองดวงเชื่อมถึงกันคุณเป็นคู่รักที่ปันจะบอกว่ากำหนดความสัมพันธ์โดยกฎแรงดึงดูด สำคัญมากสำหรับคู่ของคุณไพ่สองถ้วยเกิดขึ้น หัวใจใจทั้งสองดวงสื่อถึงกันใจทั้งสองดวงตรงกัน ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่ The Death กับไพ่สองไม้เท้ามันเป็นไพ่เปิดไพ่ปิดที่ปันถามในเรื่องของจะเกิดอะไรขึ้นใน หนึ่งถึงสิบห้า ใช่ไหม การมองอนาคตร่วมกันเกิดขึ้น การ เขาเรียกว่าอะไรดีอะการเป็นพลังงานชีวิตให้แก่กันและกัน แล้วคู่นี้น่ากลัวตรงนึงรู้ปะ อ่าถ้าเกิดมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพลังงานชีวิตลงอะ อีกฝ่ายหนึ่งต้องเข้มแข็งมากอีกฝ่ายหนึ่งต้องหนักแน่นมากๆอะค่ะ อืม คุณทั้งสองคนมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เขาเองคุณเองคุณก็อยากที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขาเขาเองก็อยากที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ ในบางคนเป็นเกณฑ์รักครั้งใหม่ไปเลยอ่ะอืม ในบางคนมีเกณฑ์เป็นรักครั้งใหม่ไปเลยซึ่งแต่คุณเองยังจมในกรณีที่โสดจริงๆ หรือแบบว่าแบบ ไอ้นี่ไปแล้วว่ามันจะมีอีกกรณีหนึ่งไพ่ The Death คือการที่แบบคุณจบเรื่องราวเก่าๆแล้วคุณได้เริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่อ่ะกับคนที่คุณนึกถึงเนี่ยแหละค่ะอืมกับคนใหม่นะ Temperance จะมีการปรับความเข้าใจกันน่ะ คนคนนี้เขานำพาแต่ความสุขมาให้กับคุณนะแล้วเขาเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานมากๆเลยด้วยเขาเป็นคนที่ไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติกอะไรแต่แต่เหมือนเขาวางแผนการทำให้คุณมีความสุขในความสัมพันธ์นะซึ่งตัวคุณเองอ่ะจะต้องจัดสมดุลในจิตใจเป็นความสุขให้กับตัวเองก่อนแล้วคุณจะเจอคนคนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่มากๆนะแล้วคุณจะ คนนี้จะเข้ามาทำให้คุณลืมเรื่องราวในอดีตที่มันเจ็บปวดของคุณได้นะคะหรือที่มันเป็นความสัมพันธ์แย่ๆบางคนจบในเรื่องราวของคู่กรรมด้วยก็ได้ค่ะ อืม อ่ะมาดูกันแล้วในนะเดาบางคนคือเด่นมากคือจบในเรื่องของคู่กรรมอะค่ะถ้าเกิดใครที่แบบว่าเจอคนที่แบบว่า แย่จริงๆอะ ทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะสิ้นสุดนะเป็นไพ่ The Death คือไพ่ The Death ไปสำหรับเนี้ยคือสวยมากคือการกำเนิดใหม่ที่มีความสุขมากๆอะค่ะอืม อ่ะมาดูกัน แล้วแต่คุณห้าม ห้ามอะไร ปันบอกไว้แล้วนะ แปดดาบคือการอยู่ใน comfort zone คิดว่าตัวเองไม่มีความรักดีๆหรอกจมอยู่แต่กับความทุกข์อย่างเงี้ย ไม่ได้มันคือการปิดกั้นนะคะ สิ่งดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของความรักอย่างเดียวอะปิดหูปิดตาไม่รับอะไรเลยไม่ได้นะ ทีนี้มาดูกันใน หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองห้าหกห้า ชาวธาตุไฟจะต้องรู้อะไรบ้าง คุณจงเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากๆนะคะ ไม่ใช่เนี่ย ตำหนิแต่ตัวเองเก่ง คุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองอะ อืม คุณเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ คุณยังไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเลย แล้วคุณจะให้ใครมาเห็นคุณค่า คุณขอโทษที่ปันพูดแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดมันเตือนสติใครหลายๆคนได้ปันจะดีใจมากๆเลยนะคะ Come to back จงปล่อยหัวใจให้มันเป็นอิสระ หัวใจอยากที่จะทำอะไรทำ อย่ากักขังตัวเองนักเลยนะคะ อ่ะมาต่อไพ่นางฟ้าอยากที่จะบอกเนี่ยความรักโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นกับ กับคุณนะไพ่ใบเนี้ย ถ้านางฟ้าถ้าขยายอ่ะเขาจะบอกว่า ความสำคัญ ความสัมพันธ์ที่สำคัญมากกำลังจะเข้ามา หรือเพิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณ และนี่คือความสัมพันธ์ที่คุณรอคอยมาตลอด เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ทั่วไปที่อาจจะมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีบ้าง แต่จงอย่าสูญเสียกำลังใจ จงศรัทธาว่าความรักเข้ามาในชีวิตคุณ เพื่อที่จะอยู่ตลอดไป ถ้าหากคำถามของคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในปัจจุบันคุณสามารถคาดหวังใกล้ชิดสนิทสนมที่มากกว่าเดิมได้ หากมีความขัดแย้งในอดีตเห็นไหม ก็จะสิ้นสุดลง จะมีความเชื่อใจกันมากขึ้น แม้ว่าความสัมพันธ์จะมีทั้งขึ้นและลง ไพ่ใบนี้หมายถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มั่นคงมากขึ้น การมั่นหมายหรือการแต่งงานนะคะอามาต่อไพ่ Love Story Love Story Oracle อยากที่จะบอกอะไรกับคุณการปรุงแต่ง Healing เนี่ยการรักษาแบบแผลจิตใจซึ่งกันและกัน แต่คุณน่ะอาจที่จะหมดไฟไปในเรื่องของความรักครั้งไปแล้วในอดีต แต่คุณกำลังจะได้รับจุดประกายในเรื่องของความรักขึ้นอีกครั้ง หัวใจของคุณจะร้องเพลงอีกครั้ง To Love ร้องเพลงรักนะ อืมร้องเพลงรัก <laughs> เหมือนมันต้องย้ำด้วย เนี่ย support เขาจะเข้ามา support หลายๆอย่าง หลายๆสิ่งในตัวของคุณนะคะ จะมาช่วยเหลือ คือเขาจะทำให้คุณแบบ เหมือนเป็น support กำลังใจอะ มา support เนี่ย มา healing เยียวยาจิตใจของคุณ คุณจะได้รับการแต่งเติมหัวใจขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หัวใจกำลังจะร้องเพลงรักขึ้นอีกครั้ง เพลงรักนะต้องย้ำก่อน คาราบาวอย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่ใช่นะ เอามาเกาะพระพิฆเนศอยากที่จะบอกอะไร สุดท้ายนี้พระพิฆเนศอยากที่จะบอกอะไรกับชาวธาตุไฟบ้าง ความสุข จงกินความสุขให้ได้มากที่สุด ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว สิ่งที่คุณเคยให้ สิ่งที่คุณเคยขอพร สิ่งที่คุณ หวัง ไว้กำลังจะสมปะความปรารถนาของคุณ ปันจะบอกว่าคนชาวธาตุไฟน่าจะขอเคยขอพรในเรื่องของความรัก แล้วคนที่จะในหนึ่งถึงสิบห้าเนี้ยคุณจะเข้าใจในความรักมากยิ่งขึ้น สิ่งที่คุณเคยให้แต่สิ่งดีๆ ให้อะไรสิ่งดีๆกับใครก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ว่าจะกับใคร สิ่งนั้นจะย้อนกลับมาหาคุณนะคะ จะเป็นความสุขให้กับคุณในช่วงหนึ่งมกราถึงสิบห้ามกราคมสองห้าหกห้า ความสุขจะเกิดขึ้นในชีวิตนะเนี่ย ความเศร้าถูกกลืนกินหายไปหมด อืม แต่มันมาจากตัวคุณจะต้องเปลี่ยนมุมมองอีกแล้วนะ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติ คนที่มีความอ่อนโยน คนที่มีทัศนะทัศนคติที่ดีอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นใจอยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัยอ่ะ ถ้าเรามีครบสี่อย่างเนี้ย เชื่อเถอะคุณของคุณไปไหนไม่รอดหรอก โอเคนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ